สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดินดี รากกระจาย ขยายลำต้น ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวตา TPI อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช และปริมาณไส้เดือนในดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับพบกับรายการเปิดโลก TPI ในแบบฉบับของเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกไร้สารพิษนะครับโดยเป็นเรื่องราวที่นำเสนอการใช้ผลิตภัณฑ์เกษตรออร์แกนิกของ TPI นะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของพืชในด้านของปศุสัตว์ในด้านของสัตว์น้ำประมงนะครับในด้านของสารปรับสภาพดินในด้านของน้ำส้มควันไม้นะครับซึ่งทำการไล่แมลงโดยที่ไม่มีสารพิษปลอดพิษต่อผู้ใช้ปลอดภัยต่อผู้บริโภคและที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ สุดท้ายปลายทางเราต้องการให้ท่านทำการเกษตร ที่เป็นการปลอดภัยอย่างที่ว่านี้แบบยั่งยืนนั่นคือสามารถที่จะทำไปได้ตลอดตั้งแต่รุ่นเราไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานกันเลยทีเดียวเนี่ยนะครับเรื่องราวที่เราจะนำเสนอก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดจากภาคปฏิบัติหรือภาคใช้จริงที่มีอยู่ทั่วสารทิศของประเทศไทย ที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยออร์แกนิกของ TPI ผลิตภัณฑ์อย่างที่ว่านี่แหละครับสารปรับสภาพดินน้ำส้มควันไม้ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับนะฮะ มาให้เกิดประโยชน์กับภาคการเกษตรนะครับ เรื่องราวแรกที่จะนำเสนอนั้น จะนำเสนอเป็นเรื่องราวของพืชชนิดแรกเลยก็ว่าได้ที่ปุ๋ยออร์แกนิก TPI ของเราไป เรียกว่าแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรไปช่วยพี่น้องเกษตรกร แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี้กว่า 10 ปีแล้วเนี่ยนะครับเรื่องแรกที่เราจะนำเสนอนั้นเป็นคลิปนาข้าวจากสุโขทัยนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของนะฮะการเกษตรที่เรียกว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ย TPI แล้วประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมเจอกับผมอีกเช่นเคยครับบัณฑิต TPI นะครับวันนี้ เราจะพาทุกท่านนะครับ มาที่แปลงนาของป้าสมควรมานิตนะครับเกษตรกรอำเภอ ศรีสัชนาลัยนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเกษตรกรของ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสุโขทัยนะครับ ได้เข้าร่วมโครงการกับ TPI คือไม่รับประกันผลผลิตนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ทางของป้าสมควรได้นำสินค้าของ TPI นะครับเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิต การปลูกข้าวนะครับ พันธุ์กข61นะครับซึ่งเป็นข้าวพันธุ์เบานะครับประมาณอายุประมาณ 95 วันนะครับผมก็จะมีการเก็บเกี่ยวอันเนี้ยข้าวเนี่ยออกมาแล้วประมาณ60กว่าวันนะครับ เราดูจากการเจริญเติบโตของต้นข้าวค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์ นะครับผม มีการนำปุ๋ย TPI มาใช้ก็คือปุ๋ยทำข้าว นะครับ กรดซิลิคอน นะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ ปุ๋ยม่วง นะครับในการพ่นฉีดพ่นทางใบ นะครับตอนนี้มีการใส่ปุ๋ยทำข้าวไปแล้ว1รอบ นะครับมีใส่กรดซิลิคอนไปแล้ว1รอบนะครับผม มีการฉีดพ่นไปแล้วนะครับของ ปุ๋ยม่วงและน้ำส้มควันไม้เนี่ยไปทั้งหมดนะครับประมาณ2ครั้งแล้วนะครับ เราจะมาดูโครงสร้างคร่าวๆของ ต้นพืชกันต้นข้าวกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเราดูที่ค่าดินก่อนเลยครับเนี่ยครับ ค่าดินที่วัดได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 6.2 6.4 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ นะครับ ก็มีนะฮะกองขุยขี้เดือนครับ เต็มเลยครับ นี่คือความสมบูรณ์ของดินที่ฟื้นฟูกลับสภาพขึ้นมานะครับ จากการใช้ปุ๋ยสารเคมีนานๆนะดินจะเป็นกรดแต่ตรงนี้ใช้สินค้าที่ไอเข้ามาปรับ สภาพดินนะครับ ให้มัน กลับมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับ เราจะดู ลักษณะของการแตกกอนะครับ การแตกกอของต้นข้าวนะครับ ดูนะฮะลองดูนะครับ นี่ครับ ใน เนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะพอไปได้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับนับประมาณอยู่ที่10กว่าต้นนะครับประมาณ12 13ต้นนะครับ ต่อกอ สิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งครับ เนี่ย ได้ยินเสียงฮะใบมีความสากคือความแข็งนะครับ นี่ครับ ถ้าใบข้าวต้นข้าวตรงชะลูดขึ้นอย่างเงี้ยครับ แข็งอย่างเงี้ยแสดงว่าต้นข้าวนี้ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์นะครับ สีใบไม่ได้เขียวจัดนะครับ เขียวแบบ เขาเรียกว่าต่อเนื่องเขียวนวลเขียวไม่ได้เขียวเข้ม ซึ่งเป็นตัวที่ ตัวทำให้ล่อตัวแมลงลงมานะทำลายต้นข้าวนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามทางป้าสมควรนะครับ ว่าวิธีการใช้ TPI เนี่ยใช้กันยังไงบ้างครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านป้าสมควรมานิดนะครับ เกษตรกรนะครับ ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวมีการนำกรดซิลิก้าของ TPI มาใช้นะครับ ตัวนี้ดีอย่างไรนะครับ ตัวนี้นะครับช่วยทำให้ต้นข้าวนี่แข็งนะครับ การเข้าทำลายของโรคแมลงเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเลยครับ เพราะว่าโครงสร้างพืชนะครับ โครงสร้างลำต้นมันจะแข็ง ไม่หักล้มนะครับ ช่วยในกระบวนการเสริมสร้างทำให้รากแตกออกได้เยอะนะครับผม และอีกส่วนหนึ่งนี่คือปุ๋ยถ้ำค้างคาวเห็นไหมครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนี่ยนี่ฮะปุ๋ยอินทรีย์ถ้ำค้างคาว นะครับ ตัวนี้เพิ่มนะครับอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับ เพิ่มเป็นปุ๋ยให้กับต้นข้าวนะครับ นี่ครับ นี่ มีอยู่นะครับ ปุ๋ยม่วงของ TPI นะครับผมในการฉีดพ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอนะครับป้าสมควรกันเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านป้าสมควรมานิดนะครับ เกษตรกรหนึ่งเดียวในศูนย์เม็ดพันธุ์ข้าวของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก่อนอื่นก็เรา มาพบกับคุณป้าแล้ว เดี๋ยวจะให้คุณป้าเล่าเท้าความทั้งหมดเกี่ยวกับที่มาที่ไปกับการใช้ปุ๋ย TPI เรานะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าครับ ลองเล่าให้เกษตรกรทั่วประเทศได้รับฟังว่ารู้จัก TPI เนี่ยได้อย่างไรถึงได้นำมาใช้ในการปลูกข้าวฤดูกาลนี้ครับ
อ๋อก็รู้จักน้องบอลนี่แหละที่มาแนะนำว่าใช้ปุ๋ย
ครับ
TPI แล้วต้นข้าวจะแข็งจะอะไรก็เราก็ลองใช้เลยเตรียมดินหนึ่งเตรียมดินเลยนะ
ครับ
ผสมหว่านก่อนปักดำอะที่บ้านนาป้าเนี่ยใช้ ปักดำเครื่อง
อ๋อปักดำเครื่องครับ
ใช้ปักดำเครื่องก่อนเตรียมดินเตรียมเทือกนานี่เราก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปเลย
ครับตัวไหนครับป้า
ตัว ค้างคาวรองพื้น
ขังคาวโอ้โหครับผม
จ้ะ ตัวค้างคาวรองพื้นไว้แล้วพอรองพื้นตอนเช้าปุ๊บ
ลอง
สายๆรถเขาก็มาปักดำเลยแล้ว
อ๋อ
เวลาฉีดยาคุมยาอะไรนี่เราไม่ต้องฉีดละ
ครับ
พอข้าวติดแตกกอแล้วเราก็ไปหว่านอีกรอบนึง
ก็หว่านตัวไหนครับ
ตัวผสม ตัวผสมที่จะมีเรียกไม่เป็นนะมันเป็นอย่างนั้นนะไอ้ตาที่ก็
มี ไอ้กรดซิลิก้าเหรอครับ
จ้ะ
อ๋อกรดซิลิก้า
จ้าสติก้าอ่าใช่
ครับ
เพราะว่าใช้เป็นครั้งแรกมันยังชื่อยังไม่คุ้น
อ๋อยังไม่คุ้นชื่อนะครับกรดซิลิก้ายังไม่คุ้นชื่อ
<laughs> จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
นะครับไม่เป็นไรก็คือครั้งแรกหว่านด้วยทำมังคาว
จ้ะ
พอข้าวเริ่มจะแตกกอใช้กรดซิลิก้า
จ้ะ
ผสมปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
จ้ะ 2 ต่อ 1
2 ต่อ 1 2 นี่คืออะไรครับ
จ้ะ เอ่กรดซิลิก้า2
ครับ
เคมี1
เคมีหนึ่งโอเคครับ
จ้ะ
แล้วได้มีการฉีดพ่นอะไรไหม
ฉีดปุ๋ยเขียวอ่ะอันนั้นนะที่น้องเอามาให้อ่ะเขาเรียกปุ๋ยอะไรอ่ะ
ไอ้ปุ๋ยม่วง
เออนั่นแหละ
แล้วน้ำส้มขวดไม้
ใช่
ผสมกัน
จ้ะ
อ๋อครับณวันนั้นแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยน้ำมันคาเพิ่มเติมไหมฮะหรือยังไงครับ
ปุ๋ยเข้าทำค้างคาวก็เอาผสมตอนที่อีกรอบนึงอ่ะ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึง
ครับแสดงว่าวันตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงวันเนี้ย เกือบ2 เดือนเนี่ยทำมันคาใส่ไป2 รอบ
จ้ะ
กรดซิลิก้าใส่1 ครั้ง
จ้ะ
นะครับแล้วก็มีการฉีดพ่นไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับ
ฉีดพ่น2 ครั้ง
2 ครั้งนะครับผม ตั้งแต่เริ่มใช้มาจนถึงทุกวันนี้ประมาณเกือบ2 เดือนกว่าเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่ใช้ TPI มาเนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ป้ารู้สึกความประทับใจคือหนึ่งความจริงเลยนะ
ครับ
คือมันไม่เขียวเข้ม
ไม่เขียวก้มไม่เขียวเข้ม
คือไม่ เรียกไม่เรียกแมลงนะคือว่าเขียวธรรมชาติอ่ะ
ครับ
เขียวธรรมชาติแต่กอเขียวธรรมชาติแล้วก็ต้นจะแข็ง คิดว่าจะไม่หักโค่นนะ
ครับ
เพราะว่าฤดูที่แล้วนี่ใส่ปุ๋ยเคมีเยอะ ต้นหักโค่นผลผลิตลดลงเลยนะเกี่ยวไม่ได้เลยนะถ้ามันล้มอ่ะเกี่ยวไม่ได้
อืม ครับ ครับ
อ่า
อืม
มันเขียวแบบ ว่าสวยอ่ะเขียวแบบธรรมชาติอ่ะ
ครับ ครับ
อย่างปุ๋ยเคมียูเรียอย่างเดียวนี่นะจะเขียวเข้มแล้วทำให้มีหนอนใบขาวไปลง ใช่หนอนใบขาวลง
อ๋อ ครับ
มีมันต้องฉีดยาอะไรแมลงอย่างนี้เราใช้ น้ำส้มควันไม้คู่ไปด้วยปุ๊บมันไม่มีเลยแมงปอแมงอะไรเขาเรียกตัวห้ำตัวเบียนใช่ไหม
อ่าครับครับ
มันมาดูแลในนาเราจริงๆน้องไปเมื่อกี้เห็นไหมเห็นตัวแมงปอไหม
ครับเห็น ครับมี
นี่เรื่องจริงเลยนะเรื่องของป้าพูดจริงๆแล้วก็
ครับครับ
ประหยัดปุ๋ยนี่แหละเพราะว่าปุ๋ยปีนี้
โอ้โห ครับ
เนี่ยยูเรียปีนี้900อะ
โอ้โห
900อันนี้เราเอาผสมอันนี้2 ต่อ 1ปุ๊บมันประหยัดไปอีกเยอะเลยแล้วทำให้ต้นข้าวแข็งเขียวเข้มเขียวปกติ
ครับ
ไม่เข้มจนเกินแล้วก็พอประมาณเดี๋ยวเราดูอีตอนที่ว่าเขาท้องเขาอะไรทีแล้วพอแก่เนี่ย
ครับ
ป้าคิดว่าไม่หักนะเพราะว่าแปลงนู้นเหลืองแล้วไม่หักเลย
ครับอืม
ไม่ล้มเลยนะน้องไปดูมาไม่ยังเมื่อกี้แปลงนู้นอ่ะใช่ใช่
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูครับเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยตั้งแต่ป้าใช้สินค้าของเราเนี่ยนะครับ สิ่งที่เห็นด้วยตาเปล่าเลยไม่ต้องพิสูจน์กันให้เยอะแยะนั่นก็คือต้นเขียวเขียวแบบไหนครับเขียวนวลไม่ได้เขียวนำพาแบบเขียวเข้มให้เกิดโรคแมลงโรคใบขาวต่างๆนะครับสิ่งแวดล้อมกลับมามีแมงตัวห้ำตัวบ้ามตัวเบียนมีเข้ามาในระบบ
ใช่ ใช่ใช่
มีหมด นะครับสอง ไอตัว ต้นทุนการผลิตลดต้นทุนปุ๋ยปีนี้ปุ๋ยเคมีมันแพงถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอามาผสมเราลดต้นทุนลงได้เห็นอย่างได้ชัดเจน
จ้ะ จ้ะ
นะครับ แล้วสิ่งที่ผมมองอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ป้าพูดมาเมื่อกี้คือ ต้นมีความแข็งนี่ครับนี่เพราะไอตัวซิลิก้าเนี่ยครับที่เริ่มต้นขึ้นมาเมื่อกี้ผมไปที่แปลงผมไปจำสัมผัสดูแล้วครับต้นมันมีความสากแข็งนะของใบหรือของต้นข้าว
อืม
สามประเด็นหลักๆที่คุณป้าเอ่ยมาเนี่ยโอ้โหนี่คือจุดสำคัญของการใช้สินค้า TPI ครับ จุดที่4ครับคุณป้านะผมเสริมนิดนึงความปลอดภัยต่อคนเนี่ยครับ
ใช่
เนี่ยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้คนฉีดฉีดไปเลยไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้มา
ใช่ใช่ใช่
100% ไม่มีปัญหาเรื่องสารพิษ
ใช่ จ้ะ
สารเคมีนะครับ
ใช่ใช่
แปลงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลผลิตกันในเดือนหน้าก็น่าจะให้เห็นชัดเจนแล้ว
จ้ะจ้ะ
ออกรวงออกอะไรนะครับเรารอการเก็บเกี่ยว
ใช่ใช่ อืม
เราจะมาดูกันว่าท้ายที่สุดตั้งแต่เริ่มใช้ TPI จนถึงวันนี้แล้วเทียบกับปีที่แล้ว ที่ไม่มีการผสมกันเนี่ยผลผลิตมันแตกต่างกันยังไงนะครับเนาะ
ใช่ใช่จ้ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยครับขออยากให้คุณป้าลอง พูดเกี่ยวกับปุ๋ยอินทรีย์ TPI สักนิดหนึ่งครับว่า ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยได้รู้สึกว่ามันเป็นยังไงตั้งแต่ป้าได้ใช้นะครับให้ความรู้สึกจากใจเลยครับ
จ้ะจ้ะป้าจะบอกให้ตรงๆเลยนะว่าชาวนาด้วยกันเนี่ย ให้รู้เลยว่าให้ใช้อินทรีย์เยอะๆแล้วใช้ปุ๋ย TPI นี่ป้าประทับใจที่ว่า จะลดต้นทุนปลอดภัยต่อมนุษย์
อืม
ลูกหลานชอบไปนาไปอะไรด้วยปลอดภัยแล้วก็ ประหยัดอีกตอนดูผลผลิตนี่ข้าวจะไม่ล้มนี่แหละถ้าหักโค่นปุ๊บเร่งปุ๋ยเคมีปุ๊บล้ม ไม่ได้ข้าวเลยนะแต่อันเนี้ยเขาต้นแข็งแล้วก็
อืม
เขียวเขียวนวลไม่เขียวเข้มจนเกินแล้วก็อีกหน่อยนึงประหยัดต้นทุนด้วย
ครับ
ไม่เชื่อ <laughs> ลองมาดูอยู่แปลงนาป้าได้เลยนะ
โอ้โห
จ้ะใครผ่านไปผ่านมาเชิญเลยจ้า
คุณผู้ชมที่เคารพครับนาข้าวในประเทศไทยนั้นว่ากันว่ามีอยู่ไม่ต่ำกว่า50ล้านไร่ในแต่ละปีไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปังซึ่งนาปังก็มีนาปังรอบหนึ่งนาปังรอบสอง เรามองภาพรวมถ้าหากว่าเกษตรกรชาวนาทั้งหลาย ได้นำพาหรือเอาวิธีการแห่ง TPI เอาผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกของ TPI ไปใช้ก่อให้เกิดความเจริญเติบโตของนาข้าวของท่านนั้นโอ้โห มหาศาลในเรื่องสองนะฮะผลผลิตการเกษตรคือนาข้าวของท่านมหาศาลในเรื่องของสุขภาพที่ดีของท่าน อย่างแน่นอนเลยครับนะฮะนี่ก็คือปฐมบทที่เรานำเสนอ ในช่วงหน้าจะเป็นเรื่องราวของเกษตรออร์แกนิกอะไรอย่างไรเราจะไปเปิดโลก TPI ด้วยกันตอนนี้พักสักครู่ครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการเปิดโลก TPI นะครับในแบบฉบับเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกไร้สารพิษนะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยนั้นในคลิปที่ผ่านมาช่วงแรกนั้นเรานำเสนอเรื่องราวของพืชที่เรียกว่าเป็นต้นแบบ ของพืชที่ TPI ของเราเข้าไปบุกเบิกเข้าไปช่วยพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นชาวนานะครับมีอยู่ทั่วประเทศและก็เป็นคนหรือพลเมืองจำนวนมากที่สุดในประเทศ คราวนี้เปิดโลก TPI ของเราในภาคการเกษตรออร์แกนิกไร้สารพิษเนี่ยนะครับจะพาไปดูพืชอีกชนิดหนึ่งซึ่งเรียกกันว่าเป็นพืชที่ advance หรือว่ามีความก้าวหน้านะฮะแล้วก็เป็นพืชที่เรียกว่าเป็นพืชสมัยใหม่แล้วก็เป็นพืชที่เรียกว่าต่างบ้านต่างเมือง เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกของ TPI นะครับไม่ว่าจะเป็นสารปรับสภาพดินไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยถ้ำค้างคาวไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเขียวทางดินปุ๋ยม่วงทางใบน้ำส้มควันไม้ก็ตาม ไม่ได้ใช้ได้ดีเพียงกับพืชที่เป็นพื้นฐานการเกษตรดั้งเดิมแบบนาข้าวอย่างเดียวแต่เรายังสามารถใช้กับพืชที่เรียกว่าเป็นอินเตอร์หรือว่าเป็นพืชต่างบ้านต่างเมืองแล้วก็มาปลูกในประเทศไทย เรายังคงอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับแต่คราวนี้คลิปนี้เราจะพาท่านไปดู เรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ ออร์แกนิก TPI ในพืชใหม่ชนิดหนึ่ง นั่นก็คืออินทผลัม จะเป็นอย่างไรมีความก้าวหน้าอย่างไรทำแล้วจะเกิดแรงบันดาลใจอย่างไรให้พี่น้องเกษตรกร ต้องไปชมกันแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ บัณฑิต TPI นะครับ วันนี้ ผมจะพาเกษตรกรเข้ามานะครับ ชมสวนนะครับ อินทผลัมของเสี่ยนุนะครับ เป็น สวนอินทผลัมที่ตั้งอยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะสายพันธุ์บาฮีนะครับเพาะเลี้ยงจากเนื้อเยื่อนะครับ ซึ่งตอนนี้สวนนี้นะครับใช้สินค้าของ TPI เนี่ย เข้ามาย่างเข้าปีที่ 3 แล้วนะครับ เพราะว่าด้วยคอนเซปต์คือ สินค้าต้องได้คุณภาพปลอดภัยต่อผู้บริโภค และปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานนะครับ เดี๋ยว ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าสวนเนี่ยหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วเขาจะมีกลวิธีหรือกรรมวิธีอะไรบ้างที่จะนำสินค้า TPI เข้าไปใช้นะครับผมเดี๋ยวติดตามกันครับ เชิญครับ ครับผมก็พานะทุกท่านเข้ามาที่สวนของเสี่ยนุนะครับ สวนแห่งนี้นะครับ เมื่อเดือนก่อนหน้านู้นจะมีผลผลิตเต็มเลยนะครับ ซึ่งผมได้เก็บภาพหรือ เขาเรียกว่าบรรยากาศในสวนไปเรียบร้อยเลยเดี๋ยวจะลงใน เทปนี้ด้วยนะครับ ก็ สวนแห่งนี้นะครับ มีการเก็บเกี่ยวจนเสร็จพอหลังจากนั้นก็มีการตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้มันโล่งให้มันโปร่งนะครับ แล้วก็ เลี้ยงหน่อ อันนี้ที่มัดอยู่เนี่ยเป็นการเลี้ยงหน่อของเขานะครับ เพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ ใจความสำคัญของเราคือหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ เขาจะใช้สินค้าของเราคือปุ๋ยผงทำมังคาว แล้วก็โดโลไมต์นะครับ ใส่เข้าไปในระบบก็คือใส่ไปในดินเพื่อนะครับฟื้นฟูสภาพดินก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่า ความเป็นกรดด่างนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เคยมาใช้ TPI ใน 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย ค่าก็อยู่ที่ประมาณ5หน่อยๆนะครับ ตอนนี้ใส่ของ TPI มาตลอดเนี่ย นี่ครับทุกท่านมาดูนะฮะค่าเฉลี่ยนะครับ pH ก็อยู่ที่นะครับประมาณ 6.2 นะครับผมอันนี้นะฮะนี่ก็คือนะครับที่ผมจะบ่งบอกว่าหลังจากที่มีการใช้สินค้า TPI ด้านดินเนี่ยฮะในการปรับปรุงดินโครงสร้างของดินก็จะปรับสภาพขึ้นมานะครับ ผมค่า pH ก็ดีขึ้นมานะครับสวนแห่งนี้นะครับ มีการใช้สารเคมีน้อยมากนะครับ ซึ่งแทบบอกว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ปฏิบัติงานนะครับ เขาแพ้ต่อการใช้สารเคมีนะครับ พอเขามาฉีด ตัวปุ๋ยม่วงนะครับ น้ำส้มขวดไม้ TPI เนี่ยเขาแทบไม่ต้องป้องกันอะไรเลย เพราะว่า เขามีความรู้สึกที่ปลอดภัยอย่างมากนะครับ แล้วสินค้าที่เกษตรกรที่ได้รับไปหรือ ได้เอาไปกินเนี่ย ก็รู้สึกมีความปลอดภัยนะครับ 100% เลย นะครับ ก็จะเล่าสู่ให้ฟังนะครับว่า หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วเขาจะมีการบำรุงต้นนะครับ จากนี้ไปก็จะเลี้ยงนะครับ ให้มันโตแล้วก็ มีการบำรุง TPI ไปต่อเนื่องนะครับผม ก็ผมจะขอสรุปสั้นๆ แล้วกันนะฮะกับการใช้สินค้า TPI กับสวนอินทผลัมแปลงนี้นะครับ ก็จะมีการใช้อยู่ 2 ส่วนนะครับ2ส่วนหลักๆก็คือใช้ทางดิน มีโดโลไมต์นะครับปุ๋ยผงทั้งคาว ทางใบก็จะมีน้ำส้มควันไม้เป็นหลักเลยนะครับ ปุ๋ยม่วงนะครับ ฉีดพ่นนะครับ 15 วันครั้งนะครับ ตรงนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าตัวอย่างทำให้ท่านเห็นว่าใช้เฉพาะสินค้า TPI ก็ได้ผลผลิต แล้วได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภค ต่อผู้ปฏิบัติงานนะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมที่เคารพครับเปิดโลก TPI ในแบบฉบับของเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกไร้สารพิษ นำเรื่องราววันนี้นำเสนอสองเรื่องทั้งพืชที่เรียกว่าเป็นพืชที่เป็นหัวใจเป็นพืชที่เป็นคนส่วนใหญ่เป็นพืชที่เรียกว่ากระดูกสันหลังของชาติคือชาวนาทำมีพื้นที่ มากกว่า50 ล้านไร่ในแต่ละปีไปจนถึงพืชที่ เป็นพืชที่เป็นพืชสมัยใหม่เป็นพืชที่ เรียกว่าต่างบ้านต่างเมืองแล้วก็เอามาปลูกในเมืองไทยอย่างอินทผลัม ยังมีพืชอีกหลากหลายชนิดยังมีปศุสัตว์ยังมีสัตว์ปีกยังมี บรรดาสัตว์น้ำบรรดาประมงนะครับแล้วก็อีกหลากหลายเรื่องราวที่เรา ชาว TPI ไปเจอในสภาพจริงไปส่งเสริมจริงไปแนะนำพี่น้องเกษตรกร จากเบื้องต้นบางเกษตรกรเขาอาจจะมีฝีมืออยู่แล้วทำอยู่แล้วเราไปช่วยทำให้มันดีขึ้นบางเกษตรกรอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรที่เป็นเกษตรออร์แกนิกเกษตรไร้สารพิษมันสามารถทำได้จริงหรือ โจทย์ต่างๆเหล่านี้เราจะมาเปิดหูเปิดตากับท่านด้วยรายการเปิดโลก TPI ในภาคการเกษตรนี่แหละครับที่จะเอามาให้ท่านได้รับชมกันเรามีพนักงานเรามีน้องๆที่ทำทางด้านการเกษตรที่เป็นตัวแทนจากบริษัท TPI โดยเฉพาะยิ่งในภาคการเกษตรในด้านเกษตรออร์แกนิกเกษตรไร้สารพิษนั้นอยู่ทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้และก็อยากจะบอกกับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ TPI คนที่ เป็นผู้ที่เรียกว่าศรัทธาเชื่อมั่นแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ TPI มาตั้งแต่แรกมาจนถึงปัจจุบันนี้หากแม้นว่าท่านอยากจะโชว์ผลงานอยากจะบอกอยากจะกล่าวบางทีอาจจะหลงหูหลงตาไปบ้างนะครับว่าท่านใช้อยู่ที่แห่งหนตำบลใดแล้วยังไม่ได้เผยแพร่ยังไม่ได้บอกกล่าวไปยังคนข้างเคียงยังไม่ได้มาเปิดโลกกับพวกเราชาว TPI ส่งเรื่องราวของท่านบอกกล่าวกันเข้ามาส่งเรื่องราวของท่านไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่าจะเป็นเนื้อหาเรื่องราวส่งมาที่สถานีสุวรรณภูมิอย่างนี้เนี่ยนะครับเราจะ ให้พนักงานของเราให้น้องๆของเราไปช่วยกันเปิดโลก TPI ถึงสวนถึงไร่ถึงนาถึงฟาร์มถึงบ่อกุ้งถึงบ่อปลา นะฮะของท่านก็เลยทีเดียวเนี่ยนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องทางด้านการเกษตรอินทรีย์เกษตรออร์แกนิกที่เราอยากจะให้ท่านทั้งหลายมาเปิดหูเปิดตาแล้วก็มาเปิดโลกไปกับ TPI ของเรา เรามุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้การเกษตรของท่านนั้นประสบความสำเร็จไม่ได้เป็นการประสบความสำเร็จแบบประเดี๋ยวประดาวแต่เป็นการประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนท่านจะต้องมีสุขภาพที่ดีผลผลิตของท่านจะต้องมีคุณภาพที่ดีมีปริมาณที่ดีและที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งแวดล้อม จะต้องได้รับการบูรณาการและก็ไม่เสียหายสามารถทำการเกษตรไปชั่วลูกชั่วหลานที่เรียกว่าการเกษตรแบบยั่งยืนอย่าลืมส่งเรื่องราวของท่านมานะครับนะเราก็จะได้ส่งคนของเราเข้าไปติดต่อไปขอทำคลิปไปขอนะฮะในสิ่งที่ท่านทำแต่ต้องมีข้อแม้ว่าท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ TPI มาแล้วก็เห็นผลกระจ่างชัดเจนเราจะเอามาเปิดโลก TPI เปิดให้กับคนที่ยังไม่รู้เปิดให้กับคนที่ยังไม่เห็นเปิดให้กับคนที่ยังไม่ทราบทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในเปิดโลก TPI ในแบบฉบับของเกษตรอินทรีย์ นะฮะเกษตรออร์แกนิกเกษตรไร้สารพิษอย่าลืมติดตามชมรายการของพวกเราทางสถานีสุวรรณภูมินะครับฝากท่านทั้งหลายนะได้ติดตามกันไว้ด้วยวันนี้เวลาหมดแล้วครับทั้งหลายครับพบกันใหม่กับเปิดโลกนะฮะ TPI ในแบบฉบับเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกไร้สารพิษกับพวกเราในโอกาสต่อไปวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ